ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูค่ะ
แล้วก็อยู่กับหมอแก้วแม่นชัวร์นะคะสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์แก้ว
ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่นชัวร์นะคะแหมเมื่อกี้พอเปิดปุ๊บอาจารย์แก้วถ้าเกิดมีปัญหา เกี่ยวกับโรคเหน็บชาอย่าลืมนะ
อ่ะ
ค่ะ
เมทิโคบอล
โอ้โหเลิศใช้ดีค่ะ
ได้เลยค่ะ
แล้วอย่าลืมนะสบู่เบนเน็ต
เอ้า
อืม
อะไรดีบุ๋มก็ว่าบุ๋มอะไรดีบุ๋มก็ว่าด
บุ๋มก็บุ๋มก็ดี
ี
ค่ะ
บุ๋มก็ว่าดีอย่างนี้ต้องรื้อเลยเพราะว่าเขาช่วยดีจริงๆเรื่องเหน็บชาเสียวแป๊บๆเสียวแป๊บๆเงี้ยเมทิโคบอล
ค่ะ
<laughs> ใช้ดี
พี่พศไม่มาพี่พศติดธุระแล้วนะคะพี่พศจะมาทีวันพรุ่งนี้แล้วก็วันศุกร์นะคะพอติดธุระพอดีเลยแกวุ่นนิดหนึ่งช่วงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะโหพี่ก้องค่ะวันนี้ก๊อฟแก๊ปได้มาเจอ
คุณก็แก๊ปมาเองเหรอ
อะไรนะคะ
คุณมาเองคุณหายหน้าไปนานเนาะ
ก็ไปอยู่เมืองนอกมาค่ะไปเรียนต่อมา2 อาทิตย์
มีหน้าผมแดงเลยเนาะเพราะหน้านี่ผมจริงหรือวิก
อืม
ไม่ใช่วิก ไม่ใช่วิกเพราะทำมาเนี่ยให้เขาออกแบบมาให้เข้ากับรูปหน้าค่ะ
นี่คือในเมืองนอก
เมืองนอก
สีผมเนี่ยนะ
ใช่ก็ซื้อจากเมืองไทยไปทำที่เมืองนอกหลอดละ100
อืม
อ๋อ
<laughs>
คุณไปหากินที่เมืองนอกคะ
ไปสักคิ้วค่ะดิฉันไปสักคิ้วที่นั่นรับสักคิ้วนะคะแล้วก็แบบ
อืม
ทำแบบสักปากก็ไปทุกปลายปี
หม
อืม
อแก้วเขานะตอนนี้เขาสักคิ้ว
อืม ค่ะ
อืม
เขารับจากคิ้วเขาสวยมากเลยนะ
ใช่
ค่ะ
ของคุณกี่มิตินะ
ลายเส้นกับ6มิติค่ะมันเป็นวิธีการเรียกเฉยๆผู้คนชอบสับสนว่าแบบ3มิติ4มิติคืออะไรมันคือวิถีทางการตลาดแต่สำคัญที่สุดคือฝีมือค่ะ
อืม
แล้วคุณรู้ไหมเขาสักผู้ชายเก่งมาก
นี่
ใช่
ที่บอกเลยสักมันเนียนมาก
อืม
<laughs> จบเมืองนอกนะคะ
ของเขาจบนะจริง
จบที่เกาหลี
อ๋อจบเกาหลี
ๆไม่ตอแหลนะ
ค่ะ
สาบานเลยมึง
สาบานค่ะ <laughs> ล้อเล่นจบจริง
เขา รับสั่งเยอะสักปากด้วยแล้วก็สักลายมือด้วย
ค่ะ
ใช่
อืม
ทั้งหมดเลย
พี่ก้องวันนี้ก๊อฟแก๊ปมาเจอคุณหมอแก้วแม่นชวนแรกเลยตื่นเต้นมาก
ใช่
เพราะว่า
คุณหมอเป็นไงบ้างคะอยาก
ขา
เออ
รู้คุณหมอดูศาสตร์ไหนบ้าง
อ่า
คือแก้วอ่ะดูไพ่ Oracle นะคะ แล้วก็ดูเหรียญบาทนะคะ
ค่ะ
โดยปกติเนี่ยเราจะดูเรื่องความรักแล้วก็โชคลาภเป็นหลักที่ลูกค้าชอบมาดูดวงกับแก้ว
ค่ะ อืม
หมอแก้วศึกษาตรงนี้ได้ยังไง
ก็คือดูมา10 กว่าปีแล้วค่ะ จริงๆแก้วจะดูไพ่พรหมยานด้วยอีกศาสตร์หนึ่ง
อืม
มันต่างกันยังไงไพ่ Oracle กับไพ่พรหมยาน
คือไพ่ Oracle เนี่ยค่ะ มันจะเป็นการเล่าเรื่อง เป็นไพ่
อันนี้ไพ่ Oracle
ใช่ค่ะ เป็นเล่าเรื่อง เป็นรูปบรรยากาศต่างๆ อย่างเช่นซ่อมรถช่วงนี้ชีวิตติดขัดใช่ไหม จะต้องมีการซ่อมแซมดวงชะตาอย่างทำบุญอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หมอตรวจโควิดยัง
ตรวจแล้วค่ะ ตรวจแล้วค่ะ เราต้องตรวจแล้วค่ะ
ต่อ
เพื่อความ safe ของเรานะคะ
<laughs> ค่ะแล้วไงต่อครับคุณหมอขา
แล้วเกิดไพ่พรหมยานล่ะ
นะคะ ก็จะเป็นไพ่รูปแบบในนางในวรรณคดีหรือเทพต่างๆ
อืม
เทพทางไทยอะไรเงี้ย
แล้วทำไมมันต่างกันนะหมอ
เป็นคนละศาสตร์ค่ะแต่วันนี้ที่ก็หยิบมาเนี่ยเป็นไพ่
อืม
Oracle ก็อยากให้ดู เพราะว่าส่วนใหญ่ดูโชคลาภก็จะดูอันนี้
ไพ่ Oracle
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ซึ่งการดูไพ่เนี่ยจะไปดูในเบรก3
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะแต่เบรกนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าคนที่ไม่มีโชคลาภหรอกคุณหมอแก้วค่ะบางคนบอกว่าไม่มีเลยอยากมีลาภต้องทำยังไงคุณหมอแก้วมีวิธีแนะนำไหม
เพราะ มีค่ะ มีค่ะ ใครที่แบบชอบเสี่ยงโชค แล้วรู้สึกว่าช่วงนี้ดวงตึง ซื้อลอตเตอรี่หรืออะไรเงี้ยไม่ค่อยเข้าเลยทำบุญอะไรก็ติดขัดบางคนเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องโชคลาภหมายถึงเรื่องการทำงานลูกค้ายังไม่จ่ายเงินอะไรเงี้ย
อืม โอ้ย
ติดขัดน่ะชอบใช่ไหม
เข้าใจเลยค่ะคุณหมอเข้าใจเลย
<laughs> ก็คือแกจะแนะนำให้ไหว้พระราหู
เออ
พระราหูเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภแล้ว
อ๋อ ค่ะ
เออ
ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็นเรื่องที่มันอึมครึมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไปขอพรจากท่านได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ง่ายๆเลยนะคะแค่เตรียม ธูป12 ดอกเทียน12
อา
พระ
เล่มนะคะ
ค่ะ
ราหูเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะดอกไม้ 12 ไม่เราทำเองที่บ้านได้เลยแต่
ที่ไหนวัดไหนวัดไหน
อ๋อ
ว่า
กลางแจ้ง
ใช่ค่ะแต่แก้วแนะนำว่าให้ไหว้วันพุธ ช่วงประมาณ2 ทุ่มถึงไม่เกินเที่ยงคืน
อืม
ธูป12 ดอก
ค่ะ
เทียน 12 เลย
ธูปดำไหม
บางคนจะบอกฟิกดำแต่แก้วไม่
อืม
อะไรก็ได้ที่เราหาง่ายแต่ที่สำคัญคือจิตใจต้องศรัทธาและนับถือท่าน
ค่ะ อา
อธิษฐานว่า
ก็คือจะบอก
เดี๋ยวก่อนนะธูป12 ดอกเทียน
เทียน 12เล่ม
12 เล่มดอกไม้ 12 ดอกดอกไม้สีแดง
ดอกไม้ ใช่ค่ะหรือเป็นดอกไม้สีขาวก็ได้บางคนดอกมะลิบางคนใช้วิธีอย่างนี้และนะคะและสำคัญอีกอย่างเงิน12 บาทต้องมี
และไงต่ออาจารย์
อ๋อ
ก็คือจุด
หันหน้าทางไหน
หันหน้าที่ตะวันออกเฉียงเหนือ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ตะวันออกเฉียงเหนือแล้วไงต่อคะอาจารย์
ตั้งนะโม3จบ
ค่ะ
ค่ะ
บอกคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เราทวยเทพเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆพระแม่ธรณีพระแม่คงคานะคะ และเจ้าชะตาชีวิตแล้วก็ชะตาเจ้าที่บอกกล่าวชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่บอกเหมือนทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับเราทั้งหมด
ค่ะ อา
พรุ่งนี้ต้องทำวันพุธเนี่ย
นะคะ แล้วก็บอกกล่าวว่าตอนนี้เราได้เตรียมอะไรมาบ้างดอกไม้ธูปเทียนเงินขันครู
อืม อืมอืม
ค่ะ
ขออนุญาตบุญบารมีขอให้ท่านเทพพระราหูช่วยเปิดโชคชะตาให้เราติดขัดเรื่องอะไรเราพูดไปหมดเลยเราขอเลยอย่างเช่นตอนนี้ลูกหนี้ไม่จ่ายเงิน
อืม
ขอทีละเรื่องไหม
ใช่
ไม่ใช่วันนี้ขอที10 กว่าเรื่องท่านงงไหม
แต่แก้วแนะนำว่าให้ list ไว้ก่อน list ไว้ก่อนเพราะเคล็ดลับของแก้วมันไม่ใช่แค่ไหว้ครั้งเดียวจบถ้าจะให้เฮงให้ปังควรไหว้8
อืม อืม
ถึง 12 ครั้งติดคือในช่วงสัปดาห์ถัดไป
อ๋อ
บางคนไม่จำเป็นต้องไหว้ที่บ้านนะ
คือทุกพุธเหรอคะ
ใช่ค่ะถ้าจะให้เห็นผลปังๆอย่างลูกค้าแก้วที่เคยไหว้แล้วประสบความสำเร็จเนี่ย
ค่ะ
แก้วบอกให้ทุกวันพุธติดต่อกันอย่างน้อย8 พุธถึง 12 พุธถ้าเราขอเรื่องใหญ่
แล้วควรจะขอทีไม่กี่เรื่องอาจารย์
แก้วบอกไม่ควรเกิน3 เรื่อง
เยอะไปเนาะท่านจำไม่ได้
ใช่คือจริงๆได้เรื่องเดียวก็ได้แต่ว่าบางคนเนี่ยที่ชอบเรื่องเสี่ยงโชคเนี่ยรู้สึกว่าไม่เคยถูกเลยเขาก็จะบอกไหว้เลยพี่แก้วขอเลยตั้งเป้าว่าระบุตัวเลขเท่าไหร่
โทษนะคะท่าน อยากดูเพิ่มเดี๋ยวขึ้นเลยเพจหมอแก้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ดูเลยค่ะขึ้นในเพจช่องทางการติดต่อเลยนะคะโทรเลยตอนนี้เลยค่ะสั่งเลยนะคะเพราะว่าให้ขึ้นตรงนี้เลย
อืม
ถ้าเกิดอยากรู้บทสวดพิธีการต่างๆอันนี้หมอแก้วลงให้เลย
ไปดูได้เลยใช่ค่ะ
ค่ะ
ไปดูใน Facebook ไม่เสียเงินทั้งสิ้นเลยเดี๋ยวเบรก3หมอแก้วอยู่กับเราเรื่องเกี่ยวกับแต่ละวันโชคลาภเป็นยังไงใ
ใช่ค่ะ
อา
ได้เลยค่ะ
ช่ไหมคะแต่คุณผู้ชมขาตอนนี้ค่ะดิฉันเองนะคะอยู่กับตรงนี้ค่ะนี่ฉันดมอยู่
อืม
ค่ะ
ยาดมอะไรคะคุณ
ยาดมตาฉุยค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยนะคะเป็นยาดมสมุนไพรค่ะของคนไทยค่ะผลิตเองด้วยนะคะมีทั้งหมด 12 กลิ่นค่ะมีทั้งหมดเลยนะคะจะมีพวกกลิ่นดอกไม้นะคะกลิ่นผลไม้นะคะแล้วก็กลิ่นอะไรที่ให้ความสดชื่นแตกต่างจากสิ่งต่างๆที่คุณเคยลองมาเลย
อืม
นี่กินดอกบัวหอมมาก
ใช่หอมมากหอมมากหอมไหมคะ
ส้มก็หอมมากนะคะเนี่ยชื่นใจ
ขายยังไง
ใช่ค่ะ
กี่บาทเนี่ย
ชิ้นหนึ่งนะคะ39 บาทนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกล่องเนี่ยนะคะจะมีทั้งหมด12 กลิ่นจะอยู่ที่ 140 บาทนะคะ แล้วก็จะมีแบบ 3 ชิ้นนะคะ 100 บาท แล้วก็ถ้าเกิดแบบกล่องนะคะ ตอนนี้ลดเหลือ 200 บาทนะคะ จาก 240 บาท
เนี่ยดม
ค่าจัดส่งนะคะ 20 บาทค่ะ ทั่วประเทศเลย ส่วนช่องทางการติดต่อนะคะ หรือว่าสั่งซื้อเนี่ย เบอร์นะคะ 0945986468 ID Line นะคะ ฉุยแบรนด์นะคะ CHOUI BRAND
อย่างนี้แล้วกันฉันให้พิเศษสำหรับวันนี้นะคะฉันเองเป็นเจ้าของรายการให้พิเศษเลยวันนี้ใครสั่งยาดมฉุยของคุณก๊อฟแก๊ปแจ้งเพื่อนเขาของเอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะสั่ง3ชิ้นขึ้นไปใช่ไหมคะ100 บาทใช่ไหมคะฉันแถมค่าจะส่งให้ฉันออกให้เอง
ค่ะ
อืม
ฟรีเลยโอ้โห
ฉันออกให้ค่ะ ฉะนั้นตอนนี้ชัวร์ตอนนี้เลยโทรที่หมายเลขแรกคุณก๊อฟแก๊ป
0945986468 นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากไปดูในเพจเนี่ย คือยาดมตราฉุยค่ะ จะมีทั้งเบอร์นะคะ แล้วก็มี ID Line อยู่ในนั้นเลย ยาดมตราฉุยค่ะ ชื่อเดียวกับสินค้าเลยนะคะ เข้าไปดูใน Fanpage ได้เลย
ดิฉันส่งพัสดุให้คุณนะคะ จัดส่งให้ฟรีค่ะไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ไปส่งนะคะตายเลยนะตายเลยค่ะ
หอมค่ะ แล้วต้องบอกก่อนนะคะ
อ่ะ
ตอนนี้ค่ะมีข่าวเซ็นทรัลด้วยนะคะ อลังการค่ะ แลนด์มาร์คตรุษจีนค่ะ ที่เซ็นทรัลนะคะ สุดยิ่งใหญ่เลยกลางเมืองเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ The Great นะคะ Chinese New Year 2023 ค่ะ รับศักราชใหม่ค่ะ ต้องบอกเลยต้อนรับปีกระต่ายเนรมิตพื้นที่ค่ะ ทั้งศูนย์การค้าเลยพี่ก้องขา ด้วยลวดลายกระต่ายที่ออกแบบพิเศษเลยนะคะ โดยศิลปินชื่อดังค่ะ ต้องบอกเลยว่าจะไปกินไปเที่ยวนะคะ ไปช็อปจบนะคะ ตั้งแต่วันที่ 19 ถึงวันที่ 29 มกราคม
เขามีไชน่ามาร์เก็ตนะคะ
ค่ะ
มีกระแจงิ้วนะคะเปลี่ยนหน้ากากนาไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
19-29 นี้นะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์เรียกว่าอลังการมากช่วงหน้าค่ะไปดูเลยค่ะร้านนี้เลิศมากเลยค่ะร้านนมโจฉันนั่งประจำเลยค่ะนมโจที่เสาชิงช้าค่ะ
น้องเจิ้นจะพาไปนะคะ
อาจารย์ยังอยู่ต่อเบรก3นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะเบรก3มาดูว่าใครโชคลาภยังไงบ้างค่ะ
ก้องซดพชร์มู สวัสดีครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเมื่อสักครู่ผมไปไหว้ที่ศาลเจ้าพ่อเสือมาครับอากาศช่วงนี้ร้อนร้อนอยากจะหาอะไรเย็นๆทาน เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะนมโจเอ๊ะหรือนมโคเอ๊ะหรือนมโจเอ๊ะหรือนมโคถูกแล้วนมโจนั่นเองครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปซดนมโคนะฮะที่ร้านนมโจอร่อยอร่อยหอมหอมเย็นๆสดชื่นนะฮะซึ่งร้านนี้ผมบอกเลยครับว่าอร่อยมากนะครับร้านนี้คือนมเน้นๆและนมนี่ไม่ใช่นมธรรมดานมสด 100% ครับแล้วก็ร้านนี้ปังปิ้งหอมๆอร่อยๆนะครับย่านเสาชิงช้านั่นเองครับตอนนี้ ร้อนไม่ไหวแล้วจะเป็นลมครับต้องการนมด่วนนะฮะเดี๋ยวผมไปหานมก่อนนะครับนมโจฮะนมโจ คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะครับสวัสดีครับคุณวีครับสวัสดีครับคุณซีเนียร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
เมนูน่าทานมากนะฮะก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้พูดถึงความเป็นไปเป็นมาของร้านนิดนึงครับทำไมร้านถึงชื่อว่านมโจล่ะครับ
ก็คือจริงๆเป็นชื่อของ น้องภรรยาซึ่งเป็นนาของซีเนียร์
อ๋อ ครับ
แล้วก็คือว่าตอนนั้นเนี่ย
อ๋อ
กะว่าจะทำเป็นงานอดิเรก
อ๋อ
ทำไปทำมามันเลี้ยงครอบครัวได้
คือเอาคุยกันอย่างนี้เลยก็คือทำไปทำมาขายดิบขายดีเป็นกอบเป็นกำจนเลี้ยงครอบครัวได้นะครับก็เลย
เออ 20 ปี
20 ปีแล้ว
ครับ
ไวเนาะ
ครับ
ถ้าสมมติถ้ามาที่นี่คือเรามีเมนูประเภทอะไรบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็คือมีนมสดค่ะแล้วก็จะมีพวกเครื่องดื่มปั่นที่มีหลายเมนูมาก
ครับ อุ๊ยอันนี้ผมไม่เคยเห็น
ใช่อันนี้จะเป็นชาไทย brown sugar
อุ๊ยนี่แบบไทยสไตล์นะฮะไทยสไตล์
ไทยสไตล์ค่ะแล้วก็ชานี่เราทำเองด้วย
จริงเหรอโอ้ยคุณสิริพูดขนาดนี้แล้ว
ใช่
ตบข่าวชาเลยนะฮะต้องลองนะครับแต่ผมขอลองนะต่อหน้าเลยนะ อร่อยบอกอร่อยนะไม่อร่อย
ต้องบอกอะไร
ก็อร่อย
ก็อร่อยนะนี่ไปจานที่ทางร้านทำเองเลยนะ คุณผู้ชม อร่อยมากคือชาหอมมากใครเป็นคนคิดสูตรเมนูนี้ครับ
คือชาจริงๆก็คือทำมาตั้งนานแล้วค่ะแล้วอันนี้ก็คือเหมือนก็ไปศึกษามาแล้วก็มาได้มาเป็นแบบนี้ใช่ค่ะแต่ว่า
adapt กัน
อ๋อ
ชานี่ก็คือมา20 ปีแล้ว
คุณผู้ชมผมบอกเลยนะถ้าคุณมาร้านที่นมโจนะฮะมันเป็นเมนูที่คุณต้องสั่งจริงๆคือสังขยาที่นี่ก็คือทางร้านก็ทำเองใช่ไหมครับ
ทำเอง
คือสังขยาเนี่ยจะไม่หวานมากนะ
มาคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวมาชิมพอเป็นหอมปากหอมคอชิมแบบคำเล็กๆนะครับ นี่ โอ้โห คุณผู้ชม ดีมาก หอมมากเลยอ่ะคือมันหวานแบบกำลังพอดีทานแล้วคือสามารถทานได้เรื่อยๆทานแบบเพลินๆเลยอะครับอันนี้ดีมากดีมากนะครับเดี๋ยวชิมอันนี้เป็นชาไทยนะครับ
ชาไทยก็หอม
คือชาไทยจริงๆที่บอกไปคือทางร้านทำเองอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะผมว่าตอนนี้ถ้าเอาขนมปังมาหาปากน่าจะลำบากครับน่าต้องเอาปากไปหาขนมปังนะครับนี่ครับ ใครที่มาอย่าลืมสั่งครับเมนูขนมปังสังขยาชาไทยนะครับถามผู้ที่หน่อยครับนอกจากร้านนี้มีเมนูของหวานแล้วยังมีเมนูอย่างอื่นด้วยไหมฮะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็คือทางร้านก็จะมีเมนูเพิ่มขึ้นมาจะเป็นของคาวค่ะ
ของคาว
ซึ่งขายดีมากตอนนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แล้วก็สุกี้ค่ะก็เป็นสูตรของทางร้านเหมือนกัน
ครับ อ๋อที่ร้านมีคั่วไก่แล้วก็สุกี้ด้วยที่ขายดีมากๆใช่ไหมฮะอันนี้คือสามารถมาตั้งแต่ร้านเปิดได้เลยอยู่กันแบบยาวๆอยากทราบครับเวลาร้านเปิดและร้านปิดครับกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ใช่ ใช่ ค่ะ ร้านเปิดบ่าย 3ค่ะแล้วก็ปิด 4 ทุ่มครึ่งค่ะนั่งได้ถึง5 ทุ่ม
ครับผม last order ก็คือ 4 ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะเดินทางมาก็คือง่ายมากเลยเนาะก็คือตรงซอยศาลเจ้าพ่อเสือ
ใช่ ใช่
ร้านนี่คือโดดเด่นมากจอดรถหน้าร้านได้เลยนะครับและสำหรับท่านใดที่อาจจะหลงจริงๆหรือว่าอยากจะโทรถามก่อนว่าร้านเปิดไหมมีเมนูอะไรบ้างสามารถโทรมาได้ที่เบอร์โทรอะไรครับ
เบอร์โทรก็คือ 020442088 ค่ะแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็จะเป็น 0921549295 ค่ะ
ครับผมนะฮะสามารถโทรมาได้เลยครับร้านเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่บ่าย 3 จนถึง
ถึง
4 ทุ่มครึ่งนะครับสามารถนั่งยาวๆได้ถึง 5 ทุ่มเลยครับอย่างที่บอกไปนอกจากเมนูของหวานแล้วยังมีเมนูของคาวด้วยโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณซีเนียร์แล้วก็พี่วีครับไปรับลูกค้าก่อนเพราะลูกค้าเยอะมากจริงๆนะฮะเดี๋ยวผมมาทานของหวานแล้วก็ทานของคาวแล้วกลับมาทานของหวานแล้วก็ไปทานของคาวต่อนะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอเค ครับครับ ครับครับสวัสดี
โอ้โหคุณซีเนียร์ครับคุณวีครับอร่อยมากจริงครับอร่อยจะต้องกราบเลยครับผมก็อยากเป็นตัวแทนพี่ก้องพี่พลนะครับมอบป้ายมงคลให้กับร้านนมโจ 100% เลยครับอร่อยมากจริงสำหรับท่านใดที่อยากจะมาทานนะครับได้ข่าวว่ามีหลายสาขาด้วยเดี๋ยวขอ
ครับผมขอบคุณครับครับ ครับขอบคุณครับครับครับ
ใช่
อนุญาตให้คุณซีเนียร์ฝากร้านนิดนึงครับ
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นสาขาเสาชิงช้านะคะก็คือจะเป็นต้นตำรับค่ะแล้วก็จะมีอีก2สาขาก็คือจะเป็นประชาชื่น39แล้วก็ประชานิเวศค่ะ
ครับผมนะครับสามารถ search ข้อมูลนะครับใน Google ได้เลยนะครับแล้วก็เปิด
ใช่ค่ะ
map ไปได้เลยเนาะหรือว่าติดตามข่าวสารได้ที่
ได้เลย
Facebook Fanpage
Facebook Fanpage นมโจเสาชิงช้าค่ะ
ครับผมนะฮะแล้วก็ท่านใดที่อยากจะโทรมาสั่งก่อนอยากจะมาจองล่วงหน้าครับจองร้านล่วงหน้านะครับก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์โทร
เบอร์โทร 020442088
ครับผมนะครับบอกเลยว่าวันนี้อร่อยมากจริงๆทานแล้วรู้สึกว่าเย็นสบายใจสดชื่นมากจริงครับต้องขอขอบคุณนะครับทั้งสองท่านมากๆ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
เลยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับครับ
และขอบคุณหนุ่มโจนะครับมากๆเลยครับโอเคครับตอนนี้ครับเดี๋ยวกลับไปที่สตูดิโอก่อนนะครับเดี๋ยวเจิ้นขออนุญาต เอากลับบ้านก่อนนะครับ
ก้องซดพชร์มู ยังอยู่กับเรานะ
ค่ะ
ค่ะ
คะอาจารย์ขา วันนี้อาจารย์แก้วแม่นเวอร์
แม่นชัวร์ค่ะ <laughs> ย้ำเหลือเกินต้องบอกก่อนนะคะคุณผู้ชมทางบ้านห้ามลุกไปไหนเลยเพราะว่าคุณหมอแก้วเนี่ยจะมาดูค่ะโชคลาภของคนทั้ง7วันเลยว่าจะได้จากทางไหนบ้างเริ่มเลยค่ะคุณหมอแก้วแม่นชัวร์
ค่ะ ค่ะ อืม เริ่มที่วันอาทิตย์นะคะโชคลาภเนี่ยจะเกี่ยวกับคนเจ็บคนป่วยในครอบครัว
ค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
มันเป็นโชคลาภจากการทุกขลาภไงคะแต่ถ้าสมมติว่าเราร่างกายแข็งแรงลองไปซื้อลอตเตอรี่หรืออะไรอย่างเงี้ยจากโรงพยาบาลดูนะคะพี่ก้อง นะคะวันอาทิตย์จะได้กับเลขการ
ค่ะ
อ๋อให้ซื้อลอตเตอรี่แถวหน้าโรงพยาบาล
เจ็บป่วยโรงพยาบาล ใช่หรือเลขที่เราอยากจะซื้อเลขเนี่ยเกี่ยวคนเจ็บป่วยในบ้านหรือคนในครอบครัวที่เราใกล้ๆ
ใคร มีคนป่วยอยู่ที่บ้านก็ซื้อเลขวันแค่อายุเท่านั้นอย่างนี้
ใช่ ใช่นี่คือวันอาทิตย์นะคะส่วนคนที่เกิด
1258เนี่ยอาจารย์
มันจะเป็นเลขเกี่ยวกับเขาค่ะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่หนึ่ง
แล้วมึง อ๋อ
เวลาจบรายการเรา
โอเค
13.00 เมื่อกี้ 13.00 อ่ะแล้ววันจันทร์ล่ะคะคุณหมอแก้วแม่นชัวร์
วันจันทร์นะคะให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานอย่างเช่นวันเริ่มต้นการทำงานรหัสพนักงานที่ตั้งออฟฟิศแล้วเลขสถานที่ที่ต้องไปซื้อนะคะก็บริเวณที่ทำงานที่ออฟฟิศ
ค่ะ ค่ะ
วันอังคารเหรออาจารย์
ก็ได้
วันจันทร์
วันจันทร์
<laughs> จูน
วันจันทร์นะคะเลขเกี่ยวกับทำงาน
อาจารย์ซื้อที่ไหนนะคะที่ออฟฟิศ
ที่ออฟฟิศหน้าออฟฟิศ
คือเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการทำงานของเราจะบัตรประจำตัวพนักงานหรือว่าชั้น
ใช่ วันเริ่มต้นการทำงานรหัสพนักงานได้หมด
ชั้นที่เรานั่ง
คือคนที่เกิดวันจันทร์
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ส่วนคนเกิดวันอังคารนะคะให้ซื้อเลขการทำบุญ
เอาเหรอ
อย่างเช่นเราไปทำบุญล่าสุดมาวันไหนทอดกฐินหรือผ้าป่าไปเมื่อไหร่แต่บางคนแบบนานละไม่ได้ทำบุญ
ไม่เคยทำบุญเลย
ซื้อเลขเกี่ยวกับบิดามารดาแทนค่ะเพราะเขาคือพระประจำตัวเรา
อ๋อ เป็นพระอรหันต์
แปลกมากเลยคนไม่ค่อยชอบทำบุญนะบางคนเนาะ
ใช่บางคน
ทำไมเขาไม่อบรมสั่งสอนไงให้ทำบุญเยอะ
ก็ทำบุญกับคนใกล้ตัว
บางทีก็ออนไลน์ก็ว่าไป
บาง ใช
ๆวันพุธ
่ วันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาค่ะอย่างเช่นปีการศึกษาที่จบเกรดเฉลี่ยที่จบรหัสนักเรียนแต่บางคนจบมานานมากแล้วลองซื้อเลขของลูกหรือหลานก็ได้
ส่งผัวเรียนเงี้ยก็ซื้อเบอร์ผัวเลข
ค่าเทอมอะไรอย่างงี้
ใบเสร็จค่าเทอม
ค่าเทอมผัวงี้
นะคะวันพุธลองดู
ส่งเด็กเรียนอย่างเงี้ยมุดโตแล้วแต่ดันเลี้ยงต้อยส่งเด็กก็ส่งเบอร์เด็ก
จัดไป
ก็ได้แสดงว่าวันพุธนี้จะได้จากการเรียนรอบๆตัว
นะคะ การเรียนรอบๆตัวนะคะแล้วก็สถานที่ซื้อก็อาจจะเป็นแถวพวกหน้าโรงเรียนหน้ามหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียน
ค่ะ
หน้า
ไปเดินดูเงี้ยหน้าโรงเรียนเงี้ย
ใช่ช้อปปิ้งเอาคนไหน
ค่ะ
ไปเดินดูลอตเตอรี่หน้าโรงเรียนงี้
อ้อถูกใจ
<laughs> ก็คือจะเลขนี้จะได้จากการเรียนรอบตัวเลย
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเราไม่ได้แนะนำนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะส่วนวันพฤหัสล่ะคะคุณหมอแก้ว
ไปเดินหน้ามหาวิทยาลัยพระอย่างเงี้ยนะดูลอตเตอรี่เผื่อจะได้เด็กไปด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ ก็เราพร้อมสนับสนุนการเรียนเขาได้นะคะส่วนคนวันพฤหัสนะคะให้ซื้อเลขคนรักคู่ครองนะคะถ้าใครมีแฟนก็ซื้อเลขแฟนเลยเบอร์มือถือแฟนวันเดือนปีเกิดของเขาหรือวันที่เราคบกันแต่ถ้าคุณเป็นคนโสดคุณเลือกคนที่คุณรู้สึกคุณรักเขามากที่สุด
ค่ะ
คำว่ารักเขาเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่ารักเชิงชู้สาวอาจจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องที่เรารู้สึกว่าเอ้ยช่วงเนี้ยเรากับเขาสนิท
ชู้สาว
วันพฤหัส
กัน ใช่ค่ะ
เป็นตัวเลข
แล้วเกิดเขาไม่มีแฟนไม่มีผัวอาจารย์
คนที่เรารัก
ก็นี่ไงคนที่เรารักไงคะเขา
คุณพ่อคุณแม่เพื่อนสนิท
เพื่อนฝูงที่เราสนิทด้วยช่วงนี้อะค่ะ ก็จะซื้อจากตรงนี้ได้
พี่ก้องมีคู่รักหรือยังคะ
ไม่มีเลย
อ้าว
และสถา
ไม่มีมา3 ปีละ
โอ้โห
นที่ซื้อได้ทั่วไป
ซื้อกินง่ายกว่านะอาจารย์เนาะ
ซื้อกินง่ายกว่า
สบายใจด้วยค่ะ
เลขเด็ดที่เราซื้อกินอย่างนี้ได้ไหม
จ่ายไป ใช่ได้สิต้องมีเราต้องมีแบบผูกปิ่นโตซื้อประจำไหมถ้าเราเอาอย่างนั้นก็ได้นะ
ได้ เลข ไม่พี่ก้องเขา
ซื้อประจำ
ซื้อกินเป็นรอบๆ
ไม่ค่อยได้ซื้อประจำหรอกอาจารย์
<laughs> จำหน้ายังไม่ได้เลย
อืม
คุณหมอแก้วขา
ฉันงงมากเลยนะตั้งแต่เกิดมามีผัวกี่คนจำหน้าไม่ได้เลย
จริงเหรอโอ้โห
เอาดีออก
บางทีวนมาซ้ำใหม่อ้าวตายเราเคยมีเป็นผัวเป็นเมียกันแล้ว
เดจาวูอันนี้มาวันศุกร์บ้างค่ะ
วันศุกร์นะคะซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อค่ะหรือญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายที่เรานับถือหรืออยู่คนใกล้ตัวนะคะเขาจะให้โชคให้ลาภเราส่วนสถานที่ที่ซื้อนะคะได้ทั่วไปเลยไม่ได้ระบุ
ค่ะ อืม
วันศุกร์
อ๋อ
วันศุกร์ค่ะ
ค่ะ
วันศุกร์คือเลขที่เป็นคุณพ่อ
คุณพ่อ
เอ๊ะคุณพ่ออายุเท่าไหร่คุณพ่อเกิด
เกิดวันไหน
วันไหน
วันไหนก็ซื้อเลขคุณพ่อ
ใช่ค่ะใช่
หรือว่าผู้ชายก็ได้ที่อยู่ในบ้าน
ญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายบางคนคุณพ่อไม่ได้อยู่ด้วยอย่างเงี้ย
เกิดเด็กไม่มีผัวใหญ่ผัวแก่เงี้ย
ก็ได้นะถ้าเราคิดว่า
ก็ซื้อเบอร์ผัวแก่ได้
ก็ได้สิเพราะเขาเป็นคนอุปถัมภ์ค้ำชูเราอยู่
<laughs> โอ้โห ก็ถือว่าเป็นผู้ชายรอบ
นะซื้อต้องไป
ใช
ตัว
ซื้อที่ไหน่ก็ได้แล้วแต่เราอยากจะไปซื้อ
ใช่ค่ะใช่และวันเสาร์นะคะให้ซื้อเลขเพื่อนสนิทมิตรสหายที่เราไว้ใจในช่วงนี้
โอ
เราส้นิทกับใครเพื่อนสมมติแก้วสนิทกับคุณก่อน
อีก๊อบแก๊ปไม่มีแต่ไม่บอกว่าอีก๊อบแก๊ปไม่มี
<laughs> มีอยู่
ซื้อ
มันไม่มีใครครบ
เลขเกี่ยวคนที่เราสนิทด้วยจะดี
อาจจะเป็นเลขท้ายรถเขา
แล้วอย่างคุณมิกเนี่ยคุณมิกเกิดอะไรคุณมิกเกิดอะไร
เกิดวันพุธครับ
วันพุธเหมือนพี่ก้อง
วันพุธ
ซื้อเลยนะ
เลขเกี่ยว
เลขเกี่ยวกับเด็ก
การเรียน
และเกี่ยวกับการ
นักเรียน
การเรียน
เรียน
เธอมีเลี้ยงเด็กป่ะล่ะ
ไม่
ค่าเทอมลูกไงค่าเทอมลูก
เลี้ยงเด็กอยู่3 คนครับ
ค่าเทอมลูก
เลี้ยงเด็กอยู่3 คนครับ
ลูกคุณเบนด้วย
ลูกไง
เป็นปางเปรม
โอ้
ซื้อเธอค่าเทอมลูกวันเกิดลูกจะได้เฮงมาก
ใช่
และไปซื้อหน้าโรงเรียนลูก
อ๋อ
คุณจะได้
อืม
เกี่ยวกับเรื่องการเรียน
การเรียนค่ะ
ตัวเลขต่างๆ
ซื้อลอตเตอรี่นะแต่อย่างพี่ไม่มีพี่ก็เลยไปดูเด็กตามเด็กวิทยาพละ
อืม
ได้เหรอ
เผื่อได้เด็กพละด้วย
เดินออกมาปุ๊บลูกบอลอัดหน้าเลย
วันพุธ
คุณหมอแก้วค่ะต้องบอกก่อนเลยอันนี้คือ 7 วัน7
โอเค ความเชื่อ
วันเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่จะ
รายการเราเหมือนไม่มีสาระเลยเนาะ
ก็
เมื่อกี้วันอะไรแล้วนะ
วันเสาร์
สาระก็คือดูครบแล้วทั้ง7 วันแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ย
อะไร วันไปซื้อที่ไหนวันอาทิตย์ซื้อที่ไหน
ว่าที่ซื้อที่นี่ไงคะเพื่อนี่ค่ะ
เอาครบแล้วเหรอ
คนเจ็บป่วย
ครบ
เอาตายแล้วกูไม่รู้เรื่องครบแล้ว รายการกูไม่มีสาระ
<laughs> คือ 7 วันนะคะที่คุณผู้ชมสามารถเนี่ยจะรู้ได้ว่าตัวเองเนี่ยจะมีโชคลาภจากทางไหนคุณหมอแก้วแม่นชัวร์นะคะก็มาบอกแล้วแต่ถ้าเกิดอยากรู้รายละเอียดจริงเนี่ยเข้าไปตามนะคะ
ค่ะ
ในเพจเนี่ยขึ้นเลย
ดู ในเพจค่ะของคุณหมอแก้วแม่นชัวร์ค่ะคุณหมอแก้วพูดได้เลย
ค่ะ
พูดเลย
ก็ติดตามได้ที่พัติมาพยากรณ์นะคะหรือเพจที่
ค่ะ
Holo Society ได้เลยนะคะก็มีอยู่ตรงช่องทาง
ค่ะ
ไม่เสียเงินนอกจากคุณทำกิจกรรมซึ่งเรียกว่ามันเป็นแบบที่มันยากมากคุณก็อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเล็ก
นี้
ค่ะ
น้อยแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไปดูเนี่ยคุณหมอจะบอกอยู่แล้วแต่บอกก่อนว่าเราอยากกินนี่มากเลยปูไข่ดองร้านคุณมิกเนี่ยร้านชื่อร้านอะไรพี่ก้องไปพี่ก้องไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ร้านคุณชื่อร้านอะไร
ปูไข่เยิ้มใบมิกครับ
ตามชื่อร้านอะไรนะคะ
อืม
ปูไข่เยิ้มใบมิกครับ
อร่อยมากเลย
อร่อยมากน้ำจิ้มอร่อยมาก
น้ำจิ้มรสมาก
มากไข่เยอะจริงๆ
ครับผมตำสดทั้งวันครับ
หนูเคยกินแล้วพี่ก้องอร่อยจริงๆอร่อยมาก
วันไหนมาออกรายการนะ
ได้เลยครับ
กุ้งเกิ้งก็อร่อยมาก
พวกเราก็ไปออกต่อด้วย
โอเคครับ
แล้วต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ถ้าเกิดอยากดูนอกเหนือจากนี้นะคะกับคุณหมอแก้วแม่นชัวร์เนี่ยคุณหมอแก้วเนี่ยรับดูทั้งไพ่ออโรโคล
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ไพ่ยิปซีนะคะแล้วก็ไพ่พรหมยานแล้วก็ยังมีเหรียญด้วยอันนี้คือ
ค่ะ
เหรียญอะไรเหรอ
แปลก
เหรียญให้ก็แก๊ปอมสิคะ
ตามาก <laughs> เพิ่งขายไปเมื่อกี้ไม่ใช่ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่คุณหมอแก้วเนี่ยเขาเพ่งจิตนะคะแล้วก็ได้
อืม
เหมือนกับว่าสะสมบุญไว้เนาะ
ค่ะ
จับปุ๊บนะคะก็จะสามารถรู้เลยว่าคนนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้น
ตอบคำถาม ค่ะ
อันนี้เป็นส่วนตัวของคุณหมอด้วยนะ
อะไรนะ
เหรียญนะคะพี่ก้องอย่างสมมติพี่ก้องจับปุ๊บก็จะรู้เลยว่าพี่ก้องเนี่ยจะมีผัววันไหนผัวตายวันไหนรู้หมดเลย จริงๆอันนี้คือน่าสนใจมากนะคะถ้าเกิดสนใจเนี่ยติดต่อ
เกือบ หลุดปากด่า
<laughs> ติดต่อคุณหมอแก้วแม่นชัวร์ไปได้เลยนะคะ
อยาก ที่พูดด่าเหมือนคุณนั้นเลย
<laughs> จริงๆเพราะว่ามันเป็นศาสตร์เฉพาะตัวเลยนะคะที่วันนี้ก๊อฟแก๊ปได้
ค่ะ
เดี๋ยวคราวหน้า
คุยกับคุณหมอแก้วเนี่ย
ค่ะ
ให้คุณหมอเอาเหรียญมาแล้วจับ
ค่ะ
แล้วทายที่ว่าจิตใจเขาเป็นยังไง
น่ะ อ่าได้
มาโชว์กันเลยว่าไงดูที่ผัวเก่าจะตายเมื่อไหร่ผัวใหม่จะมาเมื่อไหร่
จะรวยยังไงจะทวงหนี้ลูกหนี้ได้หรือเปล่า
ยังไง
วันนี้นะต้องบอกเลยนะคะว่าสนุกมากแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมฟังไม่ทันจริงๆนะคะกลับไปดู YouTube ย้อนหลังได้รายการก้องซดพชร์มูนะคะวันนี้ก๊อฟแก๊ปก็ผมสีแดงสวยด้วยวันหลังจะมาหาใหม่นี้ค่ะ <laughs> วันนี้ค่ะต้องขอ
ใครชมมึงหรือว่าสวยชมตัวเองเหรอ
<laughs> ชมตัวเองวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณคุณหมอแก้วแม่นชัวร์นะคะแล้วก็คุณก้องปิยะแม่นเวอร์
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพิธีกรของคุณทำไมเลยอีเปรต
เอาดอก ก็หน้าเหมือนหมอดู
ทีนี้กู
หน้าเหมือนหมอดู
มาเขาบอกนั่งหมอกระทา
จริงเหรอหมอกระทาหรือหมอกระเทย
ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ก้องขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
พบกันใหม่นะคะกับพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้พี่พจน์อานนท์มาค่ะ
ค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ